Beat the Pro presented by Teddy Auto Sale วันนี้นะครับ เราจะมาชิปลูกกดต่ำกันนะครับ โจทย์ก็คือต้องมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับก็เรียกว่าอุปสรรคฮะ
ฮะ
โดยที่อุปสรรคของเราคือเป็นอุปสรรคที่เหนือธรรมชาติคือเก้าอี้กลางกรีนเลยครับ
ก่อนอื่นผมแนะนำผู้ร่วมกิจกรรมกันก่อนละกัน ก็คือมีทั้งบุญชูเรืองกิจ ถาวรวิรจันทร์ ประหยัดมากแสง ชวลิตพลาผล ชับชัยนิราช กิรเดชอภิบาลรัตน์ พรหมมีสวัสดิ์ แล้วก็ชินรัตน์พดุงศิลป์แปดคนนะครับ จริงๆแล้วเห็นหน้ารู้อยู่แล้วว่าแต่ท่านเป็นใคร แล้วก็มีพี่ชูเกียรติ แล้วก็โปรจอร์จมาร่วมงานด้วย โอเค ใครเล่นกับเราดีครับวันนี้สองคนครับ พี่ชูเกียรติจับให้นิดหนึ่งครับ ปึ้ง
คนแรกครับที่จะมาเล่นลูกระดับข้อเท้านะเป็นการชิปประมาณห้าสิบหลานะครับ ไทยทริสเบอร์สาม ตัว ซี ครับผม
ครับผม
อ่าชินรัตน์ประดุงศิลป์ครับ
ชินรัตน์พดุงศิลป์มีธงชาติด้วยนี่
และท่านที่สองนะครับมีตรงไตลงในลูกด้วยนะครับเป็นไทยทริสเบอร์สี่สีแดงนะครับเป็นคุณจิรเดชอภิบาลรัตน์ครับหรือน้องอาร์มของเรานะครับโอ้โห
ครับ
ถูกคู่เลยครับ
โอเค
เดี๋ยวผมเชิญ
ถูกคู่เลย โอ้อยากจะเชิญท่านนายกนะครับไปนั่งตรงนี้ไหมครับท่านนายกครับ อาจารย์บุญชูอังกฤษนะฮะโอ้โห
โอเค โอเค เอาเรามา
อ๋อ
กติกากันนิดหนึ่งดีไหม
ครับ
คุณจอร์จเดี๋ยว
ครับ
ช่วยรบกวนวัดระยะที
หน้าที่เดิมครับอาชีพผมคือการวัดนะฮะ
โอเค กรรมการเรานะครับ
คนละลูกเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่ชูเป็นสักขีพยานนะครับ
วัด
เราจะให้โอกาสชิปคนละสองลูกนะครับ เงื่อนไขก็คือว่าเงื่อนไขที่หนึ่ง
ครับ
ลูกจะต้องลอดใต้เก้าอี้ทั้งสี่ขา
ครับ
<laughs> ทั้งสี่ขา คือลอดตรงกลางนะครับ แล้วเมื่อลอดแล้วใครใกล้หลุมกว่า เราวัดลูกนั้น ให้โอกาสสองที เอา
ผัดกันชิด
ผัดกันชิปครับ แล้วก็เอาลูกที่ดีที่สุด เอาระยะที่ดีที่สุดมาเป็นคะแนนของตัวเองนะครับ ข้อแม้อีกอันหนึ่งก็คือว่าระหว่างที่คนหนึ่งชิปเนี่ย อีกคนหนึ่งต้องไปนั่งรอที่เก้าอี้
เอาจริงไหมครับ
จริงๆ
ขนาดนั้นเลยครับ
อ่าถูกต้องฮะ อะไรนะฮะ
จริง ๆ แล้วควรจะใช้นายกให้เป็นประโยชน์เนาะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ลบ
ถือว่าถือว่าเป็นสักขีพยานกับการชนะแพ้อะไรอย่างงี้
จะเพราะว่าจะไม่ได้มีทำผิดพลาดขึ้นมาจะได้มีโอกาสทำคืนไงฮะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อ๋อถ้าลูกแรกชิปใกล้แล้วลูกสองก็ใส่ได้เลย
ฮะผมก็รันสูงไปเลยครับ
นะครับใครจะตีก่อนครับ
อ้าวใครก่อน
ใครจะนั่งก่อนครับ
หัวก้อยไปเลย
มีหัวก้อยก็ได้อ้าว
อ่าเรียง หัวก้อยดีกว่าโอเคครับ
นี่นะนี่นะอ้าว นี่คือหัวนะ
ครับ
นี่คือก้อย
ผมเอาหัวแล้วกันครับ
โอเคครับผม หัวครับ
เล่นก่อน
เล่นก่อนโอเคชินรัตน์เชิญนั่งครับ
เอาเลย
เอาเอาเอาส้นเท้าไว้ข้างนอกนะครับ อ่า
ต้อง
ไม่ตามกติกาต้องบุกขาเข้ามาที่เนี่ย
ใครมีปัญหาอะไรในใจเปล่า มีเปล่า
ส้นส้นเท้าต้องไว้ข้างนอกเพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนรันได้
มันจะได้สู้เราไม่ได้ไงแพ้ปุ๊บมันสู้เราไม่ได้เลย
แต่มันจะเข้าช่องหรือเปล่าเนี่ยถึง
ยกเท้าด้วยนะเวลาไปอ่ะ
ผ่านช่องแคบมาแล้วครับน้ำหนักดีเลยทีเดียวครับโอ้โห
โอ้โห มั่นใจทั้งคนตีทั้งคนนั่งครับ
สุดยอดครับ
โอ้กดดันสุดๆเดี๋ยว
โอ้ย
ลูกแรกเข้าลายน้ำหนักได้นะครับเรามาดูซิว่าระยะนี้เป็นระยะเท่า
ตอน คนคนตีเสียวไหมครับ เสียวไหมฮะกดดันไหม
เสียโดนไม่เสียกลัวมันเคืองเอาครับ
ไหร่ครับ
คนมันเครื่องอะแล้วแล้วคนคนนั่งรู้สึกไงฮะ
ถามถามถามคนหน้าดีกว่าครับคนนั่งดีกว่าครับ
คนนั่งรู้สึกไงฮะ
ทีที่สิ
คนนั่งขนลุกครับ
เออมีอะไรในใจอาร์มมาใส่ไปเลย
เฮ้ยเรื่องมันสมัยเราเล่นทีมชาติมันนานมาแล้วนะเว้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเหล็กไหมครับเปลี่ยน
เลขที่ออก
คือว่าผมได้เปรียบเพราะ
หนึ่งเจ็ดสามครับ
ขอบคุณครับคุณโปรจอร์จครับ
เขียวเฟิร์สเลยทีเดียว
คุณเล็งเข่าหรือเปล่าเนี่ย คุณเล็งเข่าหรือเปล่าเนี่ย
แรงไม่ถึงอีกอ่ะมันต้องเหล็กหน้าตั้ง
โอเคอ่ะกลับไปเชิญนั่งอีกรอบหนึ่ง
อาร์มเฉาะประจำอ่ะ
ประจำอยู่แล้ว
เฮ้ยเริ่มมีกระทบไหล่กันนิดนึงนะครับเมื่อกี้นี้
ไม่รู้มันเครื่องอะไรหรือเปล่าต้องถามก่อน หลับตาด้วยดีกว่า มีภาพหลับตาไหมยิงเป้าเลยดีกว่า
โอ้โหลูกนี้
สวยงามจริงๆลูกนี้
นี่ลูกนี้เวลาแข่งใช้ไหมครับ
ใช้ใช้
ใช่เหรอฮะโอ้โหมีหน้าเล่นได้อย่างมั่นใจ
ต้องวัดไหมต้องวัดมั้ง
ลูกแรกใกล้กว่าป่ะครับ
แรงน่าจะ
ลูกแรกใกล้กว่าครับ
โอเคไม่เป็นไรครับเอาลูกแรกเป็นโจทย์ครับ ใช่แล้วโอกาสสุดท้ายครับทำทำอะไรก็ทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ฮะ
เออ
เฮ้ยชนะว่ะ
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
ดูดีครับโอเคครับ
เฮ้ยชนะเว้ ยชนะ
สุดๆครับดูดีเลยครับ
โอ้ โห
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงข้างบน
เอาวัดหน่อยว่าจอร์จ ตัดสินมาด้วย
แพ้นิดนึง
ใกล้เคียงอ่ะ อาร์มหนึ่งเจ็ดสาม
เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อครับ
เข้ากัน
หัวเราะที่หลังดังกว่าเปล่า
ม้าตีนต้นนั้นได้ล้มลงทีเดียว มาเมื่อเข้ามาครับตอนนี้ทำคะแนนเข้ามาที่หนึ่งสาม หกครับ
<laughs> โอ้ผู้ชนะของเราในวันนี้ขอบคุณมากครับผม